วันนี้ผมพาโคโค่นะครับมาเล่นที่สนามกอล์ฟธัญญะลำลูกกาคลองสี่ครับดูบรรยากาศสิครับสดชื่นเต็มไปด้วยต้นไม้มากมายเลยนะครับแต่ที่สำคัญคือผมจะพามาแนะนำบ้านแบบทาวน์โฮมที่ได้เป็นเจ้าของวิวสนามกอล์ฟแบบนี้ซึ่งอยู่ตรงนี้นี่เองครับ เราไปดูกันเข้าไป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  และนี่คือโครงการ NC on Green Palm Park ทู นะครับ ซึ่งจะให้คุณได้เป็นเจ้าของทาวน์โฮมแบบอิสระ และที่สำคัญคุณจะได้เป็นเจ้าของทาวน์โฮมที่มีวิวสนามกอล์ฟอย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ ผมว่าเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ไปโคไปลูกไป สำหรับใครก็ตามนะครับที่ฝันอยากจะเป็นเจ้าของทาวน์โฮมนะครับผมบอกเลยว่าหลังนี้คือทาวน์โฮมในฝันซึ่งเป็นทาวน์โฮมอิสระมีการออกแบบแบบ next normal นะครับคือตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์หรือการใช้ชีวิตที่ไปไกลกว่าเรื่องของ new normal อีกครับน่าสนใจยังไงเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับ โอ้โห นี่คืออารมณ์ของทาวน์เฮาส์ที่เหมือนกับบ้านเดี่ยวเลยนะจะบอกให้เพดานสูงมากครับ สองจุดแปด เมตรเลยทีเดียวนะทำให้รู้สึกกว้างแล้วก็โอโถงมากนะครับถ้าเกิดเรามองไปเนี่ยเราเห็นทุกส่วนของบ้านเลยนะไม่ว่าเราจะนั่งอยู่มุมไหนก็ตาม ที่สำคัญนะโค้ลูกมีสนามให้ลูกด้วยมาดูนี่เลยซึ่งมันเหมาะมากเลยสำหรับการเริ่มต้นชีวิตนะครับกับบ้านทาวน์เฮาส์หรือว่าทาวน์โฮมที่เรียกว่าให้อารมณ์บ้านเดี่ยวจริงๆดูสิครับมีระบบ Wi-Fi นะป๊าป๊าสามารถนั่งทำงานนะครับ work from home ได้อย่างสบายเลยสำหรับใครก็ตามที่มีลูกนะครับก็สามารถให้เรียนออนไลน์ได้เรียกว่าสะดวกสบายตอบโจทย์การใช้ชีวิตอย่างที่บอกเลยครับว่าคือชีวิตแบบ next normal นั่นเอง และที่ผมชอบที่สุดนะครับก็คือบ้านหลังนี้นะครับก่อสร้างด้วยกำแพงสำเร็จซึ่งตอบโจทย์ตรงหนึ่งคือไม่ต้องมีเสาทำให้เกะกะและทำให้ห้องเนี่ยมีสเปซที่กว้างอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับช่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่องแสงหรือประตูเนี่ยนะครับได้มีการเจาะช่องโดยที่ถูกต้องตามหลักโครงสร้างวิศวกรรมทำให้มั่นใจครับว่ายังคงรับน้ำหนักได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือตรงมุมนี้เนี่ยนะครับคุณแม่บ้านอยู่ในบ้านทำกับข้าวเนี่ยส่งกับข้าวเข้าออกตรงนี้ได้สบายๆเลย หาไม่ได้แล้วนะครับสำหรับใครก็ตามที่ได้เป็นเจ้าของทาวน์โฮมที่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของวิวสนามกอล์ฟใกล้ๆบ้านแบบนี้ ไปดูชั้นสองกันครับ เข้ามา มา มา เร็วๆขึ้นมา โอ้นี่โถงบันไดเนี่ยนะครับมีการติดตั้ง Wi-Fi เอาไว้ซึ่งจุดนี้เนี่ยทางโครงการเนี่ยนะครับได้ปรึกษากับทีมงานที่วางระบบอินเทอร์เน็ตว่าจุดนี้ดีที่สุดและก็สามารถที่จะทำให้มีความเสถียรทั่วบ้านเลยทีเดียวนะครับ มาดูห้องนอนครับ สะดวกสบายมากนะครับ มีความกว้างขวางนะครับ ตอบโจทย์การอยู่อาศัยหรือ living hub ข้อแรกเลยครับ นั่นก็คือ living การอยู่อาศัยครับ และอย่างที่ผมบอกเมื่อข้างล่างนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการทำงานนะครับ work from home ก็คือ work นะครับ และด้วยความใส่ใจนะครับในเรื่องของอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในยุคนี้เนี่ยนะครับทำให้ห้องนี้สามารถเป็นที่ที่คุณจะช้อปปิ้งจากที่บ้าน หรือว่าเปิดช็อปจากที่บ้านได้อย่างสบายๆเลยครับ และถ้าเกิดว่าคุณมีลูกเนี่ยนะครับ ระบบ High Speed ของที่นี่นะครับตอบโจทย์การเรียนรู้ออนไลน์ครับไม่ว่าจะเป็นการท่องโลกอินเทอร์เน็ตแบบ High Speed นะครับก็สามารถทำได้ อีกเรื่องหนึ่งครับโคไปป่ะ <laughs> และสุดท้ายเนี่ยนะครับ Play ครับ คุณสามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆ ภายในบ้านซึ่งมีเนื้อที่ในการตอบโจทย์ใช้ชีวิตยิ่งกว่าความเป็นทาวน์เฮาส์นะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมข้างๆ บ้านอย่างที่ผมบอก เพราะว่าเรามีเนื้อที่เนี่ยนะครับมากมายทีเดียว คุณยังสามารถไปใช้ชีวิตนะครับจากบรรยากาศสนามกอล์ฟด้านนอก ออกไปวิ่ง หรือว่าขี่จักรยานก็ยังได้อีกด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าทาวน์โฮมหลังนี้เนี่ยเป็นมากยิ่งกว่าทาวน์โฮมที่คุณเคยรู้จักซะอีกครับ เรียกว่าคุ้มค่าจริง ๆ ครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้ราคาเพียง สาม ล้านต้นๆ คุณผ่อนไม่เกินเดือนละหมื่นห้าเท่านั้นเองนะครับ เป็นเจ้าของวิวสนามกอล์ฟแบบนี้กับเจ้าของทาวน์โฮมอิสระหลังนี้ที่ตอบโจทย์ all from home นั่นเองครับ และบ้านแบบทาวน์โฮมอิสระหลังนี้ของ NC on Green Palm Park ทู เนี่ยนะครับ เรียกว่าเป็นบ้านที่ไม่ได้เน้นความหรูแต่ว่าอยู่ได้จริงสมเป็น Living Hub เลย เพราะฉะนั้นผมฝากไว้นะครับ ใครอยากเป็นเจ้าของต้องรีบหน่อยนะครับสำหรับแฟน ๆ ที่ติดตามผมมีส่วนลดพิเศษอย่างแน่นอนกับคลิปนี้ครับ ภาณุเดช HOME STYLER